สวัสดีครับนะครับ วันนี้ เป็นภารกิจจำเพาะนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า มีงานนัดประมาณบ่ายสองรอแมคโคร นะครับ ก็เลยขับรถขึ้นมาเรื่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆขึ้นมานะครับ ก็มาพบกับร้านกาแฟนะครับ นี่ฮะ Coffee Kiliman นะครับ Coffee Kiliman Homestay นะครับอันนี้บรรยากาศด้านหลัง นะครับ นี่เลย นะครับ อันนี้คือ หมู่แปดนะครับ บ้านกอก ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนะครับ ครับ ก็มีวิว มีบรรยากาศต่างๆ แบบนี้ให้เห็นนะ ดอยมณีพฤกษ์นะครับ ก็จะไปอีกแถบหนึ่ง นะครับ ที่นี่ก็ทำกาแฟเหมือนกันนะครับ กาแฟแล้วก็นี่ฮะ กาแฟ นี่เป็นเชอรี่ เชอรี่สีเหลือง น่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีแดง สีแดงนะฮะ เชอรี่ก็ตาก เขาเริ่มเก็บกาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับ กาแฟที่ เริ่มออกในฤดูกาลนะครับ ก็เก็บ แล้วก็ เอามาทำ process นะครับ นี่น่าจะเป็นกะลากะลาของอ่ากะลานี่น่าจะดูสีแล้วน่าจะเป็น honey process นะครับ นะฮะนี่ฮะบรรยากาศลองดูนะครับ ด้านล่างที่เห็นนั่นนะครับ เป็นลูกเล็กๆแบบนั้น เอ่อที่เราเรียกว่าลูกชิดลูกจากนะครับ เห็นไหมน้อ นะครับ อ่าตอนนี้ที่น่านมีขายเยอะนะครับ เดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่ชมบรรยากาศที่ อำเภอเชียงกลางนะครับ บ้านเชียงกลางหมู่แปดบ้านกอกนะครับ Coffee Kiliman Homestay นะครับ นะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ